โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม WarZ กันเหมือนเช่นเคยนะครับ แต่วันนี้นะครับผมมาอยู่ใน WarZ ที่เพิ่งเปิดใหม่อีกหนึ่งเซิร์ฟนะครับทุกคน ซึ่งเซิร์ฟนี้นะครับก็คือเซิร์ฟ ซีซ่าซีนะครับทุกคน ก็ตามนั้นนะครับทุกคนวันนี้ผมมาอยู่ใน WarZ เซิร์ฟซีซ่าซีถ้าถามว่าเซิร์ฟเนี้ยเป็นแนวอะไรก็นะครับบอกเลยว่าเป็นแนว PVP นะครับของก็จะแบบว่า 50 จนถึง 1,000 นะครับก็ไม่รอช้า เดี๋ยวพาไปดูของโปรโมชั่นเลยดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับทุกคนนี่เลย อันนี้คือของโปรโมชั่นหลักนะครับก็จะมีเป็นเริ่มต้นราคา 50 บาทนะครับได้เป็นกระเป๋า ได้เป็นกล่องสุ่ม ได้เป็นบังเกอร์นะครับถัดมาราคา 300 ได้เป็นปืนเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ถัดมา 500 ได้เป็นหัวตัวเซต500 และสุดท้ายนะครับก็เป็นปืนพันนะครับที่เหลือก็เป็นชื่อสีชื่อไทย 500 บาท 1,000 ชื่อ RGB นะครับแล้วก็ตัวละครในโปรโมชั่นหลักเนี่ยมีแค่ตัวละครนี้ตัวละครเดียวนะครับในราคา 300 บาทนะครับทุกคนก็อย่างที่แจ้งไปครับว่าเป็นแนว 50ถึง1,000 นะครับเพราะว่าของนอกจากเซต500เซตพันเนี่ยก็ของนอกจากเซต500 แล้วก็ปืนพันเนี่ยเปิดจากกล่อง 50 นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับบอกเลยว่าเซิร์ฟเพิ่งเปิดใหม่สดๆร้อนๆนะครับถ้าใครไม่เคยเห็นชื่อเซิร์ฟหรือไม่คุ้นชื่อเซิร์ฟก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับแต่รู้สึกว่าช่องของไอเกอร์ 2X อะไอเกอร์เพื่อนผมอะที่มันโกเมีย ไอยีสถานเซลเขาไอเกอร์ก็เพิ่งทำคลิปเซิร์ฟนี้ไปนะครับทุกคนยังไงก็ใครสนใจมาเล่นกันได้นะครับทุกคนแล้วก็นี่เลยครับทุกคนของตามคนทำคลิปมานะครับรับเป็นตัวละครนี้ฟรีวิ่งไวเพิ่มขึ้น 10% นะครับเปลี่ยนตัวในเกมได้ฮะ เปลี่ยนตัวในเกม อันนี้ผมไม่รู้ว่ะคืออะไรวะแจ๋วว่ะไอ้เหี้ยเป็นตัวในเกมก็เอาเป็นว่าตามมาได้รับเป็นตัวละครนี้แล้วกันนะครับแล้วก็จริงๆคือตอนเนี้ยเซิร์ฟเพิ่งเปิดใหม่แบบว่าเพิ่งเปิดเลยจริงๆนะครับทุกคนก็จะบอกว่าวันนี้คงไม่มีอะไรนอกจากว่าดูก่อนถ้ามีคนก็บวกแต่ถ้าไม่มีคนก็นั่นแหละครับผมจะไปทำการเขาเรียกว่าอะไรฟาร์มให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันฟาร์มแล้วก็ เซิร์ฟรีเหรอทำไมตอนแรกกดมามีแค่4เซิร์ฟพอกดไปกดมามี8เซิร์ฟละ เขาบิวเอ้า ผีหลอก ผีหลอกกูเจอผีหลอกไอ้เหี้ยตอนแรกมี4เฮ้ยใหม่แล้วชิบหายแล้วไง เอาแล้วกูโดนผีหลอกตอนแรกมี4เซิร์ฟมันก็ขึ้นมา7ก็ขึ้นมา8อ่ะเราดูเซิร์ฟฟาร์มจะผีหลอกเหมือนกันไหม เฮ้ยเหี้ยชิบหายแล้วผีหลอกกู ไอสัตว์แสดงว่าเซิร์ฟเพิ่งเปิดใหม่แล้วตอนนี้คือเขาก็เราแบบว่าอัปเดตอยู่ป่ะกู move ไม่ได้ด้วยเอาแล้วไง move มาแนวนะครับขอลงมาในเซิร์ฟเวอร์ธรรมดาเพื่อเอาเซตไปฟาร์มหมดละกันผมจะฟาร์มให้ท่านผู้ชมดูก่อนแล้วค่อยไปเปิดกล่องละกันนะครับเพราะผมจะบอกว่าตอนเนี้ย แอดบอกว่าของฟาร์มเนี่ยมีแค่เซตเดียวนะครับเอาไว้ยิงกันของฟาร์มแอดพูดตรงๆเลยครับว่าตอนนี้ของฟาร์มเนี่ยมันสู้เซต500เนี่ยไม่ได้นะครับทุกคนแต่สู้ของในกล่องได้หมดเลยนะครับเพราะว่าของฟาร์มที่โหดอันเนี้ยมันสู้ของโหดสุดในกล่องได้แต่คือสู้500ยังไม่ได้นะครับทุกคนก็แต่ตอนเนี้ยผมเลยไม่อยากจะพูดว่าเข้ามาก่อนฟาร์มของโหดมาขายก่อนได้เพราะตอนนี้ของฟาร์มมันมีแค่เซตเดียวไงก็เลยแบบนั่นแหละก็ถือว่ามาลองเล่นแนวเซิร์ฟดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็ ถ้ามีคนเติมเนี่ยก็เอาเซตฟาร์มที่เราฟาร์มฟรีๆเนี่ยไปตบดูเผื่อได้ก็อิ่มนะครับทุกคนแล้วก็เอาเซตที่ตบได้เนี่ยไปตบเซตใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าเซตใหญ่สุดมันก็แค่500ไงนะครับแต่ปืนมันแรงสุดถึง1,000นะครับแต่ก็ตอนนี้คือกูว่าละตกใจนึกว่าผีหลอกเซิร์ฟบิวนะครับแล้วก็ลืมบอกไปอย่างหนึ่งสมัครเซิร์ฟนี้นะครับถามว่าสมัครผ่านช่องทางไหนได้มีแค่ช่องทางเดียวนะครับคือสมัครผ่าน Discord ขออภัยเกือบลืมก็นี่ครับทุกคนเข้าลิงก์กลุ่มของเซิร์ฟซีซ่าซีที่ผมแปะไว้ให้ใต้คลิปนะครับเข้ามาเสร็จกดตรงแนะนำนะครับแล้วก็เจอตรงนี้เลื่อนลงมานะครับเห็นไหมครับว่าตรงนี้จะมีเขียนว่าเว็บไซต์กดเข้าไปปุ๊บจะขึ้นหน้านี้นะครับซีซ่าซีมันจะมีคำว่า register ตรงนี้ก็จริงนะครับแต่กดตรงเนี้ยมันจะสมัครไม่ได้นะครับมันยัง bug อยู่สมัครได้แค่ช่องทางนี้ตรงเดียวนะครับก็คือกดตรงกลุ่ม Discord แล้วมันจะเด้งให้เราเข้า Discord เราก็เข้าร่วมไปอย่างผมนี่เข้าร่วมไปที่เรียบร้อยนะครับเห็นไหมซีซ่าซีกดที่ช่องแฮชแท็กสมัครนะครับทุกคน register นะครับแล้วก็เห็นไหมครับวิธีสมัครง่ายๆเลยกดปุ่มสมัครสมาชิกเพื่อเริ่มต้นการสมัครและทำเงื่อนไขต่างๆตามนี้นะครับลิ้นกูพันถ้าผมอ่านเร็วไปฟังไม่ทันก็ขออภัยเพราะว่าผมเป็นคนพูดเร็วเผื่อคนมาดูใหม่นะครับอันนี้ก็นั่นแหละเห็นไหมก็คือกดปุ่มนี้แล้วก็กรอกก็คือใส่อีเมล6ตัวขึ้นไป password 6ตัวขึ้นไปแค่นี้ครับสมัครได้แล้วลองกดดูไหมล่ะ เนี่ยแค่เราสมัยพ่อมึงสมัครยิวลิ้นพันนี่ทุกคนแบบสมมตินะยิวซ่า56นี่ของแท้เลย56แล้วก็ @gmail.com รหัสก็121789อะไรก็ว่ากันไปทุกคนนะครับก็ตามนี้นะครับวิธีสมัครง่ายๆนะครับยิ่งกว่าปอกปากเข้ากล้วยนะครับทุกคน ง่ายจริงนะครับมาฮะ กูลากเซ็ตไม่เข้าออกมาเข้าให้แล้วนะครับส่วนกระเป๋าที่ผมไม่รู้ว่าบวกความสามารถอะไรนะครับแต่ถ้าเซิร์ฟแนวนี้ถ้ามีกระเป๋ามาให้เนี่ยคิดว่ามันต้องบวกความสามารถนะไม่งั้นจะให้มาทำผือนี่ถูกไหมให้มาพันผือนี่น้องบ้าวเนี่ยให้มาแล้วมันทำอะไรไม่ได้ไม่ต้องเอามานะเป็นอะไรอันนี้ภาษาไม่ใช่คนตายแล้วนี่ภาษาอะไรอะ เอาปืนกลมาด้วยกว่าเผื่อฟาร์มไซมันลำบากกว่ากลนะครับซึ่ง กระเป๋าใส่ไม่ได้ ผมว่าผมต้องเข้าไป safe zone นะเพื่อที่จะแบบว่า ไปปรับกระเป๋าใส่กระเป๋าแล้วก็รีวิวให้ดูด้วยแล้วกันว่า safe zone เป็นยังไงบ้างเอาเซิร์ฟนี่ดีกว่า PVP หุ้ยมี no drop ด้วยโอ้โหจริงๆนะผมอยากให้ทุกเซิร์ฟทุกวันเนี้ยเหมือนแต่ก่อนนะแต่ก่อนนี่เกือบทุกเซิร์ฟมี no drop เลยเพราะแต่ก่อนนะมันมีเซิร์ฟ II ใช่ไหมที่ทำ no drop แล้ว peak แล้วก็มีไออ้วนทำ no drop แล้ว peak คนก็เลยทำเซิร์ฟ no drop เกือบทุกเซิร์ฟแต่หลังๆเนี้ยคนไม่ค่อยเล่น no drop กันนะฮะก็หลายๆเซิร์ฟก็เลยแบบว่า เอา no drop ออกจนจะหมดละแทบไม่เจอละนะคนแต่เซิร์ฟนี้ยังมีให้เหลืออยู่ก็ถือว่าดีนะเผื่อแบบว่าบางคนแบบ อยากไปเก็บยศอยากไปเล่นแบบไม่ให้ของแตกอะไรเงี้ยก็ได้แหละเล่น no drop ได้นะครับแม่คิดถึงสมัยเล่น II no drop แล้วก็ไออ้วนซี no drop เลยสมัยก่อนคนแม่งเล่นกันเยอะจัดนะ no drop นะครับนะแม็กแล้วก็กระเป๋าใส่แล้วนะครับกระเป๋ามันไม่บวกความสามารถใช่ไหมแต่มัน ผมคิดว่าบวกเว้ยแต่ผมไม่รู้อ่ะมันเติมมาได้มันเป็นของเติมมันนะเว้ยมันจะไม่ให้ได้ไงเรานะครับ ที่ตัว OIG อันนี้คือกิจกรรมไม่มานะครับอนาคต เช่นเดียวของฟาร์มก็เดี๋ยวของฟาร์มจะมาในอนาคตนะครับตอนนี้ก็อย่างที่บอกว่าแอดบอกมีแค่เซตเดียวนะครับเดี๋ยวจะลองฟาร์มให้ดูเลยฟาร์มเสร็จเดี๋ยวเปิดกล่องแต่ตอนเนี้ย ใครเปิดเซิร์ฟก่อน หมายถึงว่าใครมาเปิดเซิร์ฟกูหมายถึงมีคนยิงเซิร์ฟหรือเปล่าหรือว่า <laughs> แอดจะบอกว่าแอดวิวเซิร์ฟอยู่อะ เฮ้ยไม่ได้นะ ยังมาทำอย่างนี้กับผมนะผมเปิดคลิปมาขนาดนี้แล้วผมต้องไปเปิดคลิปใหม่ที่ผมร้องไห้แย่เลยตอนนี้คือเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับทุกคนแม่งเจอปัญหาระดับประการละนี่คือ จะฟาร์มละนะครับรีบไปฟาร์มดีกว่าจะได้เปิดกล่องชิวๆนะถ้าเปิดกล่องอ่ะแล้วผมเด้งหลุดก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าได้เปิดกล่องแล้วไงนะครับแต่เมื่อกี้คือไม่รู้ bug ที่ผมกดดูคงดูของดู quest ดูอะไรหรือเปล่านะครับแม่ง bug เด้งเว้ยมีบังเกอร์ทองขายด้วยนะครับราคานี้เลย แต่เราก็ชิวๆ ตักไม่พออีก ดอลลาร์ขาดทุนขาดดุลนะฮะขาดทุนจะขาดดุลนะฮะดุลทรัพย์นะครับไปทุกคนทำวิ่ง ยาวไป50แล้วก็อันนี้ก็ไปสัก50อันนี้ก็ไปสัก50 15มันจะบักทุกคนแล้วผมจะเข้าไม่ได้เพราะว่าตอนนี้มัน session นั่นก็คืออันนี้ไม่รู้ว่าเซิร์ฟโดนยิงหรือเซิร์ฟรีแต่ดูจากทรงการจากสภาพทรงแล้วนะคือน่าจะโดน เฮ้ยมีคนลงฟาร์มด้วยไอสัตว์ได้เวลากูดักฟาร์มแล้วขอไปตัดของก่อนทุกคนคิดว่านะขอเราไป safe zone บ้างทุกคนคิดว่า น่าจะบิวเซิร์ฟตอนนี้แพทมีน่าจะบิวเซิร์ฟหรือรีเซิร์ฟตอนที่ผมทำคลิปเนี่ยแหละแอดลืมไปหรือเปล่าว่าผมทำคลิปอยู่หรือไม่เซิร์ฟก็ดับนะครับและมินก็เพิ่งมาเปิดเซิร์ฟให้นะครับคิดว่า พอแอดก็น่าจะรู้อยู่ผมทำคลิปนะเขาคงไม่ทำอะไรอย่างนี้หรอกนะครับ ทำระหว่างที่กูทำคลิปเนี่ยนะครับหมายถึงว่านะครับ มาเฮียมีคนสัตว์กูไปเลย จอชเจอหน่อยนะครับเจอหน่อย ครับทุกคนขออนุญาตไปลงเซิร์ฟฟาร์มดีกว่ามีคนได้ดักฟาร์มแล้วว่าจะมาฟาร์มแค่ยิงให้ดูว่าเซตที่ drop เนี่ยมันคือเซตอะไรนะครับแล้วก็ไปทำการเล่นแบบปกติก็คือเล่นแบบตกกะปีอะเปิดกล่องนะครับเพราะคนไม่มีไงดันเจอคนเดี๋ยวลองดูให้ดูในกลุ่มนะครับเพราะว่าเหมือนคนในกลุ่มเนี่ยตามเกอร์มากันเต็มเลยนะครับเพราะว่าเกอร์มาทำคลิปก่อนผมเห็นไหม ตามจริงๆไม่ต้องเขียน2 x เลยครับตามพี่ทำคลิปที่กลัวเมียมาครับอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้อยู่ว่าเป็นเกอร์เพราะเกอร์มันกลัวเมีย ถูกไหม <laughs> เนี่ยเห็นไหมอันนี้คือฟาร์มเซตที่ฟาร์มได้น่าจะมีแค่เซตนี้เซตเดียวป่ะเซตพาอะไรพากรอบอ่ะไม่ใช่พากรอบอันนี้ไม่ชื่อตัวละครมัน <laughs> เซตเอ็ก Dragon Red นะครับมังกรแดงนะครับชื่อตรงๆตัวเลยเฮีย Dragon Red นะครับ อ้าว เฮียจะมาตบเขาซะหน่อย นี่มันเดฟนี่ ตายหาตายโหงแล้ว มึงกะว่าจะมาตบเขาไอ้เฮียเป็นเดฟ โอ้จ่าย report เลยขออนุญาต report เดฟเลย report เลยแม่งมันหลอกให้อยากก็จากไป report 2ไม่พอเอาไป3แล้ว ไอ้เหี้ยสถานแกล้งเขานะ เอาไงมึง report เดฟทีกูเด้งเลยโอ้ยไม่กอดเอางี้ดีกว่าทุกคนสงสัยเราก็พออย่างแล้วก็คือได้เห็นคร่าวๆแล้วว่าเซตฟาร์มเนี่ยมีแค่เซตนี้เซตเดียวก็คือเซต Red Dragon เป็นปืน ปืนกล damage เท่านี้เดี๋ยวลองเทียบกับปืน500ดูว่ามันต่างเท่าไหร่แล้วก็ไปเปิดกล่องกันดีกว่าแล้วค่อยไปฟาร์มทีหลังดีกว่าเพราะว่าฟาร์มแม่ง map ใหญ่ด้วยนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวลองเปิดให้ดูว่าเนี่ยปืนกลเนี้ยมัน damage ประมาณ51นะครับแล้วเรามาเทียบกับปืนในกล่องว่าstack มันเท่าไหร่นะครับ ไปคนกูไปเปิดกล่องละเฮ้ย กูไป report แอดมินกูเด้งเลย <laughs> เฮียจัดนะครับไปเกียนแอดมิน report แอดมินนะครับโดนเขาให้ เขาเรียกเขาเข้าไปได้เซิร์ฟเลย แอดมินเล่นกูแล้วนะครับโอ้โหตอนนี้คืออย่างที่ว่านะครับคือเซิร์ฟมันเพิ่งเปิดใหม่ก็จริงๆคือวันเนี้ย แอดเขาจำผมผิดแต่ว่าผมจะมาทำคลิปนะครับเขาก็เลยไม่ได้เตรียมเซิร์ฟให้พร้อมเพราะงั้นแล้วคือคนดูไม่ต้องแปลกใจหรือว่าคิดมากนะครับว่าเฮ้ยถ้าวันที่ผมมาเล่นจริงเนี่ยหลุดอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะครับอย่างที่บอกครับวันนี้คือแอดเขาลืมไปว่าวันเนี้ยคิวผมเขาจ้างผมไว้เขาก็เลยแบบไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเตรียมให้ก็คือน่าจะเตรียมไม่ทันคิดว่าน่าจะเตรียมเซิร์ฟไม่ทันวันนี้เขาก็น่าจะเขียนเซิร์ฟบิวเซิร์ฟอยู่แหละแต่คือผมมาแบบเอาง่ายกูมาเสือกตอนเขาทำเซิร์ฟอยู่แหละเอาง่ายคือกูผิดเองแหละนะครับขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ <laughs> มาผิดเวลาเขาจะมีคน2คนแล้ววะ ใครวะ หรือผมแยกร่างวะ ไม่รู้ผมเปิดกล่องแล้วนะครับผมไม่รู้แล้วอะเปิดกล่องแล้วนะครับทุกคนแล้วไปฟาร์มดีกว่า คนถ้ามันจะมามันเดี๋ยวก็จะมาเองผมคิดว่าเป็นตัวละครผมเองไม่แค่แหละนะมัน bug นะครับมา100กล่องนะครับ 1,000 บาทก็100กล่องพอดีเราจะลองเปิดเลยครับว่าได้เท่าไหร่แล้วก็ดูปืนกลนะครับปืนกลนี้ damage 35อุ้ย31 35เฮ้ยต่างกันนิดเดียวเองนะพี่น้องครับ ไม่ต่างกันไม่ได้เยอะส้นตีนหมาเลยต่างกันนิดเดียวจริงๆจริงเฮียคุยใครเนี่ย เก็บของก่อนเปิดกล่องนะครับไปครับ เราเปิดอย่างนี้ด้วยโอ้โหก็ของในกล่องก็มีแค่เกรดชมพูเกรดเขียวโหทำไมมันข้ามเกรดวะปกติมันต้องเขียวแล้วฟ้าไม่ใช่เหรออันนี้คือเขียวแล้วชมพูเลย แสดงว่ากูเห็นชะตาเคราะห์กูแล้วว่ากูจะดับดิ้นแน่นอนเพราะว่าแม่งข้ามเกรดอย่างนี้คนดูกูรู้ผมเกลือแล้วบางทีจะแบบว่าค่อยๆไล่เกรดไงเขียวไปสีฟ้าแล้วก็ชมพูอันนี้ไม่เขียวแล้วชมพูอย่างนี้ก็อ๋อโอเครู้เรื่องดวงกูไม่น่ามีแล้วพี่น้อง พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เซ็ตแม่งสวยเซ็ตแม่งเท่ว่ะทุกคนผมชอบเซ็ตทั้งปืนเลยว่ะแม่งทรงมังกรแล้วก็แบบเหมือนพวกทรงเหล่าเทพแบบไหมดูเซ็ตสีชมพูดิเหมือนเทพ ส่วนอันนี้ก็เหมือนเทพแบบเทพมังกรจีนอ่ะไอ้มันเท่ว่ะ เอ๊ะแต่ว่าเท่คนเท่ๆเขาไม่เปิดกล่องโง่อย่างนี้นะแบบเกลือขนาดเนี้ยนะครับ32ดูดิของฟาร์ม damage น้อยกว่าเปิดกล่องแค่ damage เดียวเลยนะครับปืนกลนะครับส่วน snipe ไม่ต้องเทียบหรอกมันแรงกว่าแต่ผมคิดว่าถ้าคนยิงไม่แม่นอย่างกูเนี่ยเอา snipe ไปเจอกลดากอนเลสตบก็แตกเหมือนกันอะเอาง่ายคือเซตฟาร์มตบแตกเอาอย่างงี้ แต่ตอนนี้คือ กล่องที่เท่าไหร่เซตชมพูผมจะมานะครับ แต่อย่างดีข้อดีคือเปิดเซิร์ฟเปิดกล่องได้เร็วเซิร์ฟนี้ชอบบางเซิร์ฟมันต้องรอเวลารอ cooldown เปิดเร็วไม่ได้เปิดเร็วหลุดนะครับ เซิร์ฟนี้ถือว่าดีครับเปิดไม่หลุดนะครับแค่หลุดตอนเมื่อกี้เพราะว่าเซิร์ฟมันกำลังบิวเขากำลังรีเซิร์ฟอยู่อย่างที่บอกครับว่าวันนี้แอดทำเซิร์ฟอยู่ไงเขาไม่รู้ผมจะมาเขาเลยเปิดตั้งแต่เขียนเซิร์ฟเขียนโค้ดอะไรค้างคาไว้แหละเลยเกิดปัญหาเด้งนะครับเพราะงั้นไม่ต้องกลัวเพราะว่าคลิปที่แล้วไวเกอร์ที่มันทำอ่ะมันก็ไม่น่าจะปัญหาผมบ้าที่เล่นเด้งเด้งอย่างเงี้ยใช่ไหม อย่างที่บอกครับแอดลืมผมครับแอดเขาไม่ได้สนใจผมหรอกน้อยใจวะ แอดลืมผมอะ เขาลืมว่าผมมาทำคลิปวันนี้นะครับ เลยไม่ได้บอกคนในเซิร์ฟด้วยจริงๆถ้าบอกคนในเซิร์ฟอาจจะมีคนได้ยิงไม่เป็นไรดีเหมือนกัน <laughs> กูไม่ต้องปวดหัวไว้โอกาสหน้าผมมายิงแล้วกันนะเพราะว่าผมแบบอยากคนเยอะๆนัวๆเพราะมาคนน้อยมันรู้เป็นผมไงแบบอยากเล่นแบบไม่ให้ใครรู้อ่ะไม่ต้องกดดันแต่ตอนนี้เปิดไปจะ500 บาทแล้วนะคือ50กล่องอ่ะครึ่งทางน่ะ เซ็ตชมพูไม่ออกเลย เฮียอยากเห็นสมหมาด้วยมันจะถึกจะโหดเท่าไหร่ใช่วะ ถ้าแตกมันจะเทียบเท่า500เลยไหม มันจะโหดเกือบเท่า500เลยปะถ้าออกยาขาดเนี้ย500กูเติม500กูได้แล้วนี่อันนี้คือกูเท่าไหร่เนี่ย500 บาทกูยังไม่ได้เลย ผมว่านะ ถ้าแม่งให้ stat กากกว่า500นี่กูบอกเลยโคตรกี่อ่ะเอาตรงนะพูดตรงเลยสีชมพูเนี่ยถ้า stat แม่งกากกว่า500กี่นะครับอย่างน้อยคือต้องเท่า500อ่ะ ถึงมันก็ต้องโหดกว่าไปเลยอ่ะเขาดูดิ เปิดจนท้ออ่ะไอ้เหี้ยถ้าเป็นสล็อตก็คือปั่น อะไร แตกตังแตกจังแตกจังตังไม่แจกอะไรเงี้ยทุกคนงงไหมเหี้ย คูณจังตังไม่แจกคูณจังตังไม่แจกเนี่ยแบบสล็อตอะเวลาเราคูณ40คูณ50อย่างเงี้ยแม่งออกบาทเดียวเงี้ยไอสัตว์ไม่ออกให้กูหลักร้อยแต่พอกูคูณ2คูณ3เนี่ยออกให้กู50 บาทอะไรเงี้ยใช่ไหมเหี้ย อันนี้ก็เหมือนกัน ไม่ออกให้ผมเลย แต่ถ้าออกมาแล้วของกากนี่ไม่เอานะ แบบว่ากากกว่า500นี่ผมตีว่าไม่คุ้มเลยเปิดกล่องก็ถือว่าเปิดแบบ ก็เปิดแบบไม่ต้องสนใจเหี้ยนะทุกคนคิดแบบว่าทำใจเอาไปสีเขียวไปเลยนะครับ แต่ผมคิดว่าเดี๋ยวอนาคตจะเอาสีอื่นมาแหละตอนนี้คือมีแค่2เกตเพราะว่าอย่างที่บอกครับเซิร์ฟเพิ่งเปิดใหม่นะครับทุกคนแบบเพิ่งเปิดใหม่ตอนนี้คือแบบว่าเป็น beta test อะให้มาลองเล่นเซตฟาร์มจนฟาร์มกันส่วนใครอยากได้เปรียบเป็นความแบบโกงก็เติมมาสู้นะครับทุกคนเติมมาเล่นนะอย่างที่บอก แต่ก็บอกอยู่ว่าเอาตอนนี้ให้ฟาร์มเซตฟาร์มมายิงกันเองก่อนได้ครับเพราะว่าของฟาร์มเนี่ย มันก็สู้ของในกล่องได้นะครับ เหลือ8กล่องแล้วว่ะ อันนี้ rate ไม่ได้ bug ใช่ไหมใครดูคลิปเบเกอร์บ้างบอกผมทีผมก็ไม่ได้ดูดูผ่านเฉยอะไม่ได้กดไปดูอะ เป็นเรื่องแล้วไง75 60ต่างกันเยอะเลยไอเซ็ตกล่องกับเซ็ตไอ กล่องกับเซ็ตไอที่อะไรวะ เซ็ตกล่องกับเซ็ต500คนละขั้นคนละเรื่องเลยนะครับ โอเครู้เรื่อง เชี่ย1,000 บาทกล่องเติม1,000 บาทไม่ออก อยากรู้ stat เท่าไหร่ทุกคนถ้าใครรู้บอกเลยแล้วกันนะครับถ้าใครตามมาเล่นแล้วเติมแบบเปิดได้แล้วก็ฝากบอกกระผมหน่อยละกันนะครับว่าเซตเฮียเนี่ยมัน stat เท่าไหร่นะครับมันเกินคนไป อันนี้ถ้าถามว่า เอาเซตเหล่านี้ไปทำอะไรก็นะครับทุกคนไม่มีอะไรมากเอาไปเป็นพ็อปประดับเปิดคลิปครับเพราะว่าให้ปกคลิปมันสวยหน่อยอย่างนี้คลิปนี้ผมไม่ได้ยิงคนไม่ได้โชว์แบบว่าความเดือดดาลหรือลองแนวเซิร์ฟให้ดูก็ขอให้ปกคลิปดูสวยหน่อยแล้วกันนะนี่เป็นไง เอาไปจัดแบบว่าปกคลิปให้สวยนะครับให้คนดูว่าเซตมันสวยนะผมอยากอวดได้เพราะว่าผมชอบไม่รู้ว่าผมชอบเซตแนวอย่างเงี้ยแบบ มันดูเท่ดูแบบดูหลาหมาเห่าดีทุกคนนะครับ นิดหนึ่งวิเพราะว่าเมื่อกี้ไม่ลองด้วย หมายถึงว่าที่ตอน โอเคน่าจะ1วินะครับถ้าทรงนี้ โอเค1วินะครับป่ะปิดท้ายนะครับเราไปฟาร์มบอสฟอสบาร์มดีกว่าครับทุกคนว่าเราฟอสบาร์มเราจะได้อะไรบ้างนะคนถ้าเราฟอสบาร์มนะครับ ไปเรื่อยเลยสัตว์ฟอสบาร์มฟอสบาร์ม ผมจะไม่ report แอดมินแล้วครับ แสดงว่า bug จริงๆด้วยไอ้ว่าที่2คนเข้ามาแกน่าจะเป็นผมเข้าคนหนึ่งแล้วก็แอดมินเข้าคนหนึ่งครับแต่คือเข้าพร้อมกันนะแต่คือต่างคนต่างเด้งอ่ะเข้าใจความหมายไหมนะครับก็คือมันเลยเห็น bug เป็น2คนนะครับแต่ผมคิดว่าแอดมินก็น่าอยากจะมีกูอยู่แหละเมื่อกี้ กูก็อยากจะมีเหมือนกันแหละคือแม่งเอ้ยหลุดเอ้า แอดให้เดฟผมทุกคนแอดลืมคิดไปว่าแบบฟาร์มมันใหญ่ว่าโธ่แอดมินรอบคอบดีนี่ ถึงว่ารัดเดี๋ยวเด้งเดี๋ยวเด้ง เพราะว่าถ้าจะได้เดฟแบบมันต้องออกจากเซิร์ฟก่อนหรือไม่ก็ออกจากเกมเข้าใหม่นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกมันให้เดฟเลยไง มีกฎย้ายแบบตรงนี้มันไม่มีนะครับไป ฟาร์มบอสซูเปอร์ซอมบี้สีม่วง หน้านี่เลยเมือง small view small view นะครับมา small view นะครับ ชิกกะชักกะชิกกะชักกะชิกกะชักกะพูดปูน เอ๊บอสเยอะไปว่ะเดี๋ยวหลุดอีกกูว่าหลุดว่ะ อันนี้ลองใส่ให้ดูเลยว่า บอสตบเข้าไม่เข้าก็ดูแล้วกันนะพี่น้อง เฮียบอสตบเข้าเลยสัตว์ทำเล่นไป นี่เซ็ต500เนี่ย เอาที่ติดพิษเดี๋ยวเคพิษก่อน มังกรแดงตอบแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตนะ วัคซีนหน่อยไอ้เหี้ยเลือดไหล กล่องพร้อมเล่นอันนี้ทิ้งไปนะครับนึกว่าเป็นกล่องอะไรกล่องพร้อมเล่นเองก็คือ พวกกอเหล็ก มังกรมาแล้วทุกคน ปืนกลนะวันนี้นะครับมากลยิงดีกว่าว่าน่าจะเร็วกว่า มันต้องคอยเล็ง มันง่ายกว่าไม่ใช่เร็วกว่าเอาแอดตามกูมาว่ะ แอดเหมือนอยากมีผมว่ะทุกคน เหมือนแอดอยากมีผมว่ะนะครับ เอ๊ะบับกระตุกกระตุกแอดมาข้างหลังกูไหมเนี่ย เนี่ยแอดมินมา เนเมซิส มังกร drop แอดมินบาย <laughs> กูจะล็อกหัวแอดมินนี่หาไม่เจอ หาโตไม่เจอนะครับนี่ แน่แอดมิน เหลี่ยมปัด ทุกคนเราไปหาบอยสักนิดหน่อยนิดหน่อยแล้วนะคือเมื่อกี้ก็ฟาร์ม3ตัว drop 2ชิ้นใช่ไหมฟาร์ม3ตัว drop 3ชิ้นก็คือ drop ทุกตัวป่ะ อ๋อนี่ก็คือการันตีได้ว่าฟาร์มทุกตัว drop ทุกตัวนะผมไปบาวเดอร์ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวผมไปหาถ่ายฉากปิดคลิปนะที่บอกว่าจัด prop จัดเซตมาเนี่ยเพื่อไปถ่ายให้สวยๆปิดคลิปนะเพราะว่าจะอวดเซตแล้วก็เอาเป็นปกคลิปด้วยเดี๋ยวขอไปยิงบอสที่บาวเดอร์นะเดอร์ดังเดอร์อะทุกคนไป แม่งเฮ้ย กูก็ว่าบอสไล่ใครอ่ะไล่แอดมิน นึกว่าใคร ตะเตืองตายเลยทีนี้ เสียดายผมไม่ได้เห็นเซตสีชมพูอ่ะอยากเห็นและแอดเขาตี้กูทำไมกด warp มาหาก็ได้ไหมแอดมิน อันนี้ตรงติงหรือเปล่า พี่ตรงติงผมตรงติงพี่เสมอกังตึงๆใช่ไหม ตอบว่าตรงติงไหมอะไรอย่างงี้ป่ะแอดมิน หยอกนะแซวๆขำๆแอดมินครับ ผมไม่กล้าว่าแอดมินหรอกใครจะกล้าว่าล่ะไอสัตว์ นี่ผมด่าตัวเองนะผมด่าตัวเอง หยอกเล่นแอดมินแหม มีเขารู้อยู่ผมเป็นคนแบบปากดี ไม่ใช่ว่าปากดีไอ้ยูปากดี ทำไมมันขึ้นมาในเมซิสไว้เฮีย ขึ้นตอนตายแล้วเนี่ยนะ กูจะเท่อะไรเนี่ยบอสบอกให้กูขึ้นตอนตายกูจะได้เท่อะไรเนี่ย บอสบอกขึ้นตอนกูมีชีวิตยังเท่กว่าหลอดบนหัวเนี่ยอยากขึ้นตอนกูตายเนี่ยกูจะเหลืออะไรให้เท่เนี่ยบอสถามเมื่อกูมาฆ่าแท้ๆ นี่ทุกคนประมาณนี้นะครับทุกคน เอ๊สรุปมันก็ไม่ได้ drop ทุกชิ้นนี่แต่เมื่อกี้ผมฟาร์มไปกี่ตัว drop 3ชิ้นวะแสดงว่าดวงกูมาเนี่ยเมื่อกี้ดวงกูมาดูความถึกเซตดิ57อุ้ยอันนี้60มันถึกกว่า อ้าวตรงติงนี่แอดมิน หรือเซิร์ฟรีวะนะครับเดี๋ยวผมไปหาถ่ายคลิปดีกว่าโอเคถ่ายปิดคลิปนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ WarZ เซิร์ฟซีซ่าซีก็อย่างที่บอกวันนี้ต้องทำคลิปอย่างมีปัญหาเยอะหน่อยนะครับก็ไม่ต้องกลัวว่ามาเล่นตามมาเล่นเนี่ยมันจะเจอปัญหาอย่างนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากผมทำคลิปเสร็จเนี่ยคนดูก็น่าจะยังเข้าเซิร์ฟไม่ได้นะเพราะว่าแอดจะทำการบิวเซิร์ฟแล้วก็รีเซิร์ฟแล้วก็บอกคงจะแจ้งในกลุ่มแหละว่าตอนนี้ยังเข้าเล่นไม่ได้นะครับเดี๋ยวทำนู่นทำนี่ก่อนนั่นแหละแต่คือถ้าพร้อมเปิดเมื่อไหร่เขาก็จะเปิดแบบเล่นปกตินะครับทุกคนยังไงก็นั่นแหละที่ผมหลุดวันนี้เพราะอย่างที่บอกเลยครับแอด เขาจำคิวผมผิดเขาลืมผมครับ โอ้โหจะเป็นนายแอดมินไม่ได้ดิผมไปถ่ายปกคลิปปิดท้ายนะครับไปเมืองบาวเดอร์ครับเดอร์ดังเดอร์ทุกคน มาขอก่อน ไม่นะถ้าเข้าไม่ได้นี่โหปกคลิปกูไม่สวยนะผมไม่อยากได้ปกคลิปอิงบอสนะผมเบื่อแล้วผมอยากโชว์เซตอะให้เห็นว่าเซตเซิร์ฟนี้มันสวยนะผมชอบอะไปทุกคน ไปด้วยกันโอบาวเดอร์ที่เดิมที่เดิม โอ้หรือปรับภาพสวยมา กูก็ลืมปรับภาพสวยมาชิบหาย เพราะถ้าปรับภาพสวยมามันก็ได้สวยอะมุมนี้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 เลยแบบเด้อดังเด้อเด้อดังเด้อนี่เด้อดังเด้อ เป็นไง เขี่ย เซตเสือขันหน้าไปทางนี้อีก ผมอยากเห็นแบบความเป็นเมืองน้ำอะ อะไรก็ตามที่อยู่ริมน้ำมันจะสวยมันจะเท่ทุกคนมันจะหล่อเท่เอท่อทุกคน นี่ เอ๊ะพอกูมาตรงนี้มันเซ็กบางนี้วะ ทิศทางกูหลอนหรือยังไงวะ มุมนี้แหละมันต้องให้กูมุมนี้แล้วหันหน้าทางนี้ ก็ยังดีนะครับคิดในแง่ดีก็ยังดีนะครับ ไอ้เหี้ยแล้วกูจัดฉากสวยด้วยไง จัดฉาก ใช้คำว่าจัดมุมกล้องดีกว่าจัดฉากมันดูรู้สึกยังไงไม่รู้ว่าจัดฉากแหละไอ้เหี้ยพวกคนแบบไม่จริงใจอ่ะจัดฉากอ่ะนี่แล้วกูสวย แล้วกูทำมาสวยจัด เหี้ยกูน่าไปเป็นแบบว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าไอ้พวกสถาปนิกปะอันนั้นสถาปนิกมันเป็นคนออกแบบตึกปะไม่เกี่ยวปะ เขาเรียกคนแบบว่าจัดสวยจัดพงจัด prop เขาเรียกว่าอะไรวะดีไซเนอร์เหี้ยกูไม่น่าเป็นว่ะ ไอ้มินจะไปเก็บเซ็ตกูนะกูถ่ายคลิปก่อนโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับครับผมคงต้องขอจากไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ WarZ เซิร์ฟนี่นะครับก็คือซีซ่าซีเซิร์ฟนี้นะครับก็เป็นแนวของ rare 50 ถึง 1,000 นะครับตอนนี้ของฟาร์มก็มีแค่อย่างเดียวอย่างที่แจ้งไปทั้งคลิปนะครับว่าก็เอามาฟาร์มมาขำเล่นไปก่อนหรือว่าถ้าใครอยากเทพกับเพื่อนก็มาเติมมาแล้วกันแล้วก็อย่างที่บอกไปไม่ต้องกลัวว่าจะหลุดบ่อยเป็นผมนะครับแล้วก็สมัครมีช่องทางเดียวก็คือใน Discord ตกใจหมดไอ้ก็สมัครผ่าน Discord ช่องทางเดียวตามที่ผมแจ้งไปนะครับทุกคนโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็คงขอจากไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ WarZ เซิร์ฟซีซ่าซียังไงขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบด้วยนะครับชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับทุกคนอยากดูต่อไปก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับใครกดให้ผมอยู่แล้วก็ขอบพระคุณมากๆครับผมทุกคน วันนี้ก็คงขอจากไปจริงๆแล้วคนแต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคนไปละขอบคุณทุกคนที่ดูจบด้วยครับ ขอบคุณครับ